สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางจับชุดเต็มนะคะ สามตัวบนลาวพัฒนา เอาจับอยู่นี่แหละค่ะ จนกว่ามันสิได้ค่ะ เป็นชุดใหญ่นะคะ เพราะว่าชุดสรุปแอดก็ตัดให้แล้วนะคะ ชุดเล็กนะคะ แต่ว่าก็อยากทำชุดใหญ่นะคะ อยากจับชุดใหญ่ อยากจับชุดใหญ่นะคะ เปลี่ยนสูตรนะคะ เปลี่ยนสูตรมาดูกันนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเราจะเข้าไหมนะคะ โอ้ย แอดกับหมุนอยู่คือลูกค้างนี่ค่ะ คือยากแท้เฮ้ย มารอบนี้ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ มันจะมายังไง มันจะเบิ้ล จะหาม จะเรียง จะตองไหมนะคะ ซึ่งหลักร้อยของเรานะคะ ตัวเด่นนะคะ งวดนี้ชุดเต็มนะคะ 961 นะคะ 057 นะคะ 961 057 นะคะ เด่นนะคะ มันชนกันอยู่ที่ 9105 เนาะ 9105 นะคะ ใครจะใช้หลักร้อยหมดก็ได้เลยนะคะ อันนี้แหละ เนี่ยแหละ สูตรนี้แหละ แอดจะใช้หลักร้อยหมดนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะได้ไหมนะคะ วันนี้นะคะ งวดก่อนนี่ก็มีทุกตัวนะคะ ยกเว้น 119 นะคะ เผื่อแบบใครชอบนะคะ อันนี้คือไม่ได้ให้ไปหมดนะคะ เราจับดูนะคะ เราจับดูมันจะเข้าสามตัวตรงได้ไหมนะคะ สามตัวตรงมันจะมาได้ไหมนะคะ ทุกคน เพราะว่าชุดตัดนะคะ ชุดตัด ชุดเน้นให้เราก็ทำให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันอยากเบิ่งชุดใหญ่ อยากเบิ่งชุดเต็มนะคะ หลักร้อยก็ตามนี้เลยนะคะ 0915 นะคะ จะมาอีกไหมนะคะ เน้น 59 นะคะ เน้น 59 นะคะ ทุกคน เน้น 59 นะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ วันนี้เราสิเป็นจังใดนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำให้แล้วนะคะ ถ้าว่าชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัวบนก็อันนี้นะคะ 2 ตัวบนสูตรใหม่นะคะ เราก็ให้ดูแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กชุดเน้นนะคะ ที่แอดตัดให้นะคะ ตัดออกจากชุดใหญ่ของเรานะคะ นี่แหละค่ะ ทำให้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นให้นะคะ <laughs> เน้นให้ แต่ว่าเราจะมาจับชุดใหญ่นะคะ 666 นะคะ บ่ยอมแพ้เด้แอด โอ้ แอดบ่ได้เฮ็ดละ แอดเป็นคาใจค่ะ มันเป็นคาใจนะคะ เผื่อมีตัวที่แอดชอบนะคะ แอดก็จะลองจับดูนะคะ ทำอันนั้นให้แล้วล่ะค่ะ ทำปักหลักให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนจับเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราจะใช้หลักร้อยหกตัว หลักสิบหกตัว แล้วก็หลักหน่วยหกตัวนะคะ โอ้ย อย่าสิว่าเฮ็ดให้หลายปานนี้มันก็เข้าเด้อ งวดก่อนยังไม่เข้าเลยนะคะ งวดก่อนมีแต่เสียดกับสุยค่ะ เฮ็ดเบิ่งนี่ล่ะค่ะ FC ถ้าชอบคู่ไหนก็จัดไปนะคะ ถ้าชอบในที่แอดจับให้นี่ก็จัดไปนะคะ นี่เราทำดูเฉยๆ นะคะ ท่านที่บอกว่า โอ้ย คือหลายแท้ นี่เลยนะคะ ตัวเน้นเราให้ตัวนี้นะคะ แอดเน้นให้ อันนี้สุดความสามารถแล้วนะคะ สุดความสามารถจับให้ได้เท่านี้นะคะ สามตัวนะคะ คัดออกมาจากชุดใหญ่แล้วนะคะ เอาลองดูเด้อ ใครจะไปตัดตรงตัดแต้มอะไรอีกทีก็ลองดูนะคะ เอาในตัวเน้นแอดเนี่ยไปตัดแต้ม แต่ว่ายังไม่เคยเข้าเลยนะคะ นี่นะคะ แอดจะใช้ชุดนี้นะคะ ไปจับนะคะ ไปจับสามตัวบนนะคะ แอดจะใช้ชุดนี้ไม่สนดับไม่ตัดนะคะ ชุด 666 นะคะ ไปจับนะคะ บ่เข้างวดนี้ก็คือสิไปบวชแล้วล่ะค่ะ งวดนี้ถ้าไม่แตกสามตัวตรงก็คงจะได้บวชแล้ว บ่แม่นสิได้บวชอีหลีบ่เฮ้ย โอ้ คือเป็นตาย้านแท้ค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะ โอ้ย บ่ฮู้สิสู้รัฐอันลาวพัฒนาได้ไหมนะคะ ช่วงนี้แอดแฮงสู้บ่ได้อยู่สามตัว เอา ใครทำดูค่ะ ทำดูนะคะ ชุดใหญ่ใครชอบก็จัดนะคะ ใครมีตัวที่ตัวเองชอบก็จัด นี่ละ ข้อยสิเอาตัวนี้ละไปจับค่ะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาไปจับนะคะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่นะคะ ทุกคนนะ เฮาสิเป็นจั่งใด เฮาสิรอดปลอดภัยกันบ่นะคะ มากันเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ เราก็ใช้ตัวนั้นนะคะ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบนะคะ ใช่ละ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ ลืมอ่านให้ FC เบิ่ง เราจะใช้หลักร้อยนะคะ 961 057 นะคะ หลักสิบนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลักสิบบนนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อ ไผสิรอดงวดนี้ โอ้ย แอดก็ง่วงนอนนะคะ คงไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ช่วงนี้แอดก็วุ่นวายอยู่ แต่ก็เก็บอันนี้ค่ะ เก็บอันบักไม้บักไหลแล้วค่ะ เก็บไว้กินนะคะ มีต้นสองต้น <laughs> เฮ็ดคือจั่งเป็นสวนนี่เด้ มีแค่ต้นสองต้นเองนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็เก็บบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะ เก็บมากินทีละลูกสองลูกเลย บาดมันก็สิเก็บบ่ทันเด้ค่ะ มันสิเน่าเสียดายนะคะ แอดก็เลยสิไปปีนเก็บเอาค่ะ หาจ๊อกๆแจ๊กๆแถวๆนี่ล่ะค่ะ เลยบ่ว่างไลฟ์สดนะคะ ง่ายๆ ขี้คร้าน <laughs> สิไปหาหลับหานอนต่อค่ะ แอดสิไปนอน มาอัดคลิปให้ FC แล้วก็จะไปนอนนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำชุดสรุปอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะ เอามา มาจับดูนะคะ มันสิเข้าอยู่บ่ จับปานนี้ก็ยังบ่เข้า 200 กว่าหางก็ยังบ่เข้าเนาะ โอ้ย โพดเหลืออีหลีเฮ้ย จะแม่นจับยากคัก ขนาดใช้ 666 เด้นี่ โอ้ย เบิ่งก็ดูงวดนี้เป็นตาคืออยู่บ่ค่ะ เอามันปานนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ชุดเล็กให้ดูแล้วเนาะ ชุดที่แอดตัดให้ให้ดูแล้วนะคะ เน้นหลักร้อยก็คือ 5 กับ 9 นะคะ อันนี้เราใช้หลักร้อยทุกตัวเลยนะคะ 591 นะคะ เน้นและย้ำเด้อจ้ะ เน้นและย้ำค่ะ 591 นะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ อันนี้ก็คือเราไม่ตัดชุดไหนทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูเฉยๆนะคะ ไผมักกะจัดเอาตัว หาจับเอาเลยค่ะ ไผมักตัวใดก็หาเลือกเอาและเลือกให้ถืกโตเด้อจ้ะ อันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะ เราใช้หลักร้อย 9 6 1 0 5 7 นะคะ หน้าแรกนะคะ เป็นหลักร้อยตัวเน้นนะคะ ก็คือ 9 5 9 1 นะคะ แต้มนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 เอามันปานนี่แหละค่ะ แต้มนะคะ แต้มลงต่ำค่ะ หรือมันสิมาสูงบ่คะงวดนี้ อุ้ย จักสิมาตัวใดดอกค่ะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นแต้ม 3 ตัวนะคะ บวกกันแล้วได้ แอดว่ามันน่าจะอยู่แถว 0 1 2 3 นี่แหละค่ะ 4 นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ 0 1 2 3 4 เนาะ แต่ว่าแอดให้ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แต่แอดคิดว่าไม่น่าจะเกิน 0 1 2 3 4 นะคะ อันนี้เดาเอานะคะ เดาเอานะคะ จากการที่วิเคราะห์ อันนี้แคปเลยนะคะ แอดไม่อ่านนะคะ อันนี้คือแอดจับให้ดูนะคะ แอดก็ขยันเขียนค่ะ คืออยากรู้ค่ะ แอดเป็นคนชอบทำนะคะ <laughs> แต่ว่าไอ้ตัวตัดก็ตัดให้แล้วนะคะ ก็คือเอามาจากชุดนี้แหละค่ะ ชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าคัดออกกัน คัดออกเนาะ คัดออกจากที่เราตัดตัวเน้น ตัดแต้ม ตัดอะไรแล้วนะคะ แอดก็คัดออกให้แล้วนะคะ นี่เนาะ มาดูนะคะ 591 แล้วก็มาเหลืออีก 670 แต่ว่า 0 มันทำไมติดดับบนหมดเลยคะ เอ๊ะ หรือมันจะไปยังไงคะ หรือดับแอดจะหลุดบ่คะ หรือว่ายังไงนะคะ เบิ่งติล่ะ โจน 600 ก็มีเด้อค่ะ นี่เลขธูปพอดีเลยเนาะ เอาทำให้ดูก็เบิ่งไปแล้วค่ะ เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งซื่อๆ ค่ะ ว่ามันสิถืกสามตัวตรงอยู่บ่ แอดก็หาคัดเอาเลือกเอาตัวแอดมักนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จักตัวใดสิมา จักสิถืกบ่ถืก <sighs> อันนี้นอนบ่ได้ก็ลาวพัฒนา โอ้ย 119 งวดก่อนเสียดาย มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออก นี่แหละค่ะ ลองดูค่ะ มันจะเข้าได้ไหมนะคะ 216 หางนะคะ เอานี่นะคะ ใช้หลักร้อย 670 นะคะ อันนี้เราไม่สนดับไม่สนใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้หมายถึง แต่แอดเดานะคะ แอดเดาว่าน่าจะได้คู่โต๊ดหรือเปล่า หรือจะไม่เข้า หรือจะไม่เข้าอีกแล้วคะ หรือจะยังไงคะ เฮ็ดบาปแอดแท้ ถ้าสิบ่เข้าก็ได้เนาะ ป๊าด 200 กว่าหางปานนี้ก็ให้ได้ตรงๆ นี่ถอนจักงวดเถอะ แอดก็ว่าเลขสวยอยู่เด้ อยากไปอยู่เด้ค่ะ อยากไปอยู่เด้ค่ะ งวดนี้ อันนี้สูตรนี้ กำลังจอบอยู่ค่ะ แอดกำลังจ้องอยู่ สิจะตัดตัวไหนอะไรยังไงดี <laughs> FC ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ เป็นตาคือบ่น้อว่าซั่นแอด โอ้ย แอดก็บ่ฮู้มันสิมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ ทำดูนี่แหละค่ะ เผื่อมันเข้านะคะ ทำดูนะคะ ลุ้นทิปไป แต่ว่าแอดก็สิหาคัดเอาเลือกเอาอยู่ค่ะ นี่ใครชอบนะคะ ก็คัดเอาเลือกเอานะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอ้ย แต่ว่าหลัก 10 กับหลักหน่วยบนแอดหลุดตลอดเลยค่ะ ช่วงนี้ อู้ ขนาดใช้หกตัวนะคะ มันก็โผล่เหลืออีหลี แสดงว่าแอดใช้ตัวไหน FC ก็เอาสี่ตัวที่เหลือน่ะไปทำค่ะ มันก็หลุดโพดเฮ้ย หลุดแล้วได้โต๊ดตลอด แต่ว่างวดก่อนนี่ยับเยินนะคะ งวดนี้สิเป็นตาเบิ้ลแท้จ้ะ เบิ่งติล่ะ หวยมีแต่เบิ้ลแต่หามทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เห็นบ่เนี่ย 55 นู่นๆ หวยมีแต่เบิ้ลแต่หามแต่ศูนย์แต่เอียงก็บ่ฮู้ เห็นบ่นี่ 119 เพิ่งมาอยู่งวดนี้นะคะ 119 เพิ่งมาค่ะ นะ หวยมีแต่เบิ้ลแต่หาม โอ้ย ขออภัยค่ะ แอดง่วงค่ะ นี่มีแต่เบิ้ลแต่หาม จับได้แต่เบิ้ลแต่หามได้งวดนี้ โอ้ย เป็นตาคืออยู่เว้ยจ้ะ เอาลองเบิ่งค่ะ เผื่อมีตัวชอบนะคะ หาเลือกเอาคัดเอาแล้ว แอดว่า 567 นี่ก็สวยนะคะ 567 นี่เลขธูปงวดก่อนนะคะ มีอยู่บ่ 567 เนาะ โอ้ย แอดก็สิตาม 567 597 นี่บ่ โอ้ย งามคู่ตัวค่ะ ถามแอดเด้ สวยทุกตัวค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ที่เราใช้เนาะ อันนี้ก็คือชุดเล็กที่แอดตัดให้นะคะ ตัดให้ ถ้าตัดให้ ถ้าเน้นๆ เลยนะคะ ถ้าเน้นๆ เลยนะคะ ก็ หวยว่าสิบ่ไลฟ์สด เอฟซีคือถามว่าแอดไลฟ์บ่มื้อนี้ หวยหรือสิไลฟ์สดบ่จ๊ะ เอาไลฟ์สดโซกันแหน่จักหน่อยบ่ค่ะ หรือสิจั่งใด <laughs> เอฟซีว่า แบตแอดหั้นบ่มีติหา เอาโซก็โซบ่จ๊ะ โอ้ ข้อยคือใจง่ายแท้ หรือเฮาสิไลฟ์สดอยู่บ่จ๊ะมื้อนี้ เอาไลฟ์ก็ไลฟ์ซั่น โอ้ย ว่าสิบ่ไลฟ์สดนะ เอาไลฟ์สดเนาะ แป๊บหนึ่งนี่ไลฟ์สดเลยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จไลฟ์สดเลยนะคะทุกคน <laughs> เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ชุดตัดให้ ชุดสรุปนะคะ นี่เน้นให้ ชุดเน้นให้สามตัวนะคะ ก็เอาคัดมาจากชุดใหญ่นั่นแหละค่ะ 200 กว่าหางนั่นแหละ <laughs> คัดเหลือแค่นี้แหละค่ะ จักสิเข้าบ่เข้าค่ะ ลองเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์สดค่ะสั่น